มาอัปเดตสถานการณ์กันบ้างครับ ไปแบบเร็วๆเนาะตอนนี้นะครับเกงจิ๋วก็นิ่งนะครับถึงจุดพีคแล้ว ตอนนี้ก็คือพื้นที่เกงจิ๋วเนี่ยเต็มแล้วนะครับ ก็แบ่งๆกันนะนี่นะครับประมาณครึ่งๆแล้วกันนะ การรบก็หลังจากที่วัดมือกันก็สูสีนะมีลุกมีรับนะครับ แล้วก็มีบางช่วงที่ทีมเราอาจจะแบบว่าเผลอพลั้งมือไปบ้างนะครับ ก็โดนตบมาซะยับเลยนะ อย่างเช่นเมืองนี้นะครับ ก็โดนสวนมาซะแตกหมดเลยนะครับ ก็ดีหน่อยยังได้พื้นที่ตรงเมืองหลักของเกงจิ๋วนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับของ ประตูแดนกลางนะครับ ระหว่างสองแคว้นเนี่ยไม่รู้ว่าใครจะได้นะก็ 50-50 นะครับ แต่มันจะเดือดจริงๆก็คือมันพอมันเข้ามาถึงภาคกลางซือโจวนะครับ เนี่ยสองประตูนี้มันเข้ามาได้อยู่แล้วนะครับ พอเข้ามาปุ๊บเมืองนี้นะครับเป็นจุดพีคของด้านล่างนะครับ เมืองนี้นะประตูมีสองฝั่งเห็นไหมล่างกับบน เราต้องได้เมืองนี้ถ้าเราไม่ได้เมืองนี้เราขึ้นซือโจวไม่ได้แน่นอนนะครับลำบากอีกนะ ยางจิ๋วก็แน่นครับ ตอนนี้ขยายอิทธิพลขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ แล้วก็อีจิ๋วโอ้ ทีมนี้ก็มากันเรื่อยๆนะ แต่ว่ามากันแน่นเหมือนกันนะครับเนี่ยดูดิ ก็ของพื้นที่ส่วนใหญ่ได้นะเหอเป่ยนะครับ ฝั่งนี้รู้สึกว่าหยกจะเริ่มเก็บได้น้อยแล้วล่ะนะ เพราะว่าฝั่งข้างบนนี้ก็เริ่มขยายลงมาแล้วนะครับ ก็เหมือนกับว่าต้องตีแย่งเมืองอะแต่ว่าไม่ได้หยกไม่ได้ทรัพยากรอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สีเหลียงก็ยังได้อยู่นะ ถือว่าเป็นโชคดีของฝั่งเรานะครับ ถ้าเราเข้ามาสีเหลียงได้แล้วก็ มีพื้นที่เก็บหยกเยอะเลยนะครับเนี่ย นะ เป็นจิ๋วเหรอน่าสนใจนะครับเนี่ย เรามาทะเลาะกับฝั่งข้างบนตรงยงจิ๋วอีกไหมเนี่ย <laughs> นะฮันตงนี่ก็เริ่มที่จะเข้าไปได้แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ เมืองที่เสียไปเมืองนี้นะ ผมว่ามันก็น่าเสียดายนะ ถ้าเกิดว่าเรายันได้ในแผนที่จะสวยมากเลย ตามน้ำครับ เราโดนจับเป็นเฉลยหนึ่งคนยังอยู่นะ ยังไม่ปลดนะครับ เขาย้ายออกหรือยังต้องย้ายออกนะผมว่านะนี่ตรงนี้นะครับ เพื่อนกำลังช่วยครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ โอเคครับ ถือว่าเราไม่ทิ้งกันครับนะ ช่วยได้ครับ โอเค ถ้าช่วยได้นี่จะเพิ่มกำลังรบได้เยอะขึ้นนะครับ ต้องพยายามปลดล็อกเพื่อนนะครับไอ้เพื่อนคนที่ติดกับไอ้ติดกับอ่ะ แล้วก็ทวงพื้นที่คืนได้เยอะอยู่นะเนี่ย เห็นไหมครับ นี่นะโอเคครับเนี่ยเขตนี้ก็เริ่มที่จะตีกันออกแล้วนะ ส่วนพื้นที่ที่เป็นแร่พวกนี้มันต้องใช้ทหารที่มีฝีมือนิดนึงไงเขาก็เลยไม่ค่อยตีกัน แรกๆเขาจะไม่ค่อยตีกันแต่จะเริ่มตีตอนที่ว่ายึดพื้นที่ได้สักส่วนใหญ่แล้วนะครับเนี่ยก็เป็นการรบที่แบบว่ายุ่งเหยิงเหมือนกันนะดูดิมันก็กินกันไปกินกันมานะครับ นี่นะ ก็ตีกันมันอยู่ครับ มาดูของเราบ้างครับ ของเรานี่กำลังทวงแค้นครับ <laughs> เจอไอ้นี่มาเคาะบ่อยนะไอ้เมืองนี้ JF4 นะครับ นี่เล่นผมสยับเลยนะนี่ครับค่อยๆถูไถไปครับ เดี๋ยวใกล้ถึงเมืองแล้วนะ ดันไปครับ ไอ้พวกรั้วกันม้าเนี่ยเดินผ่านก็ได้นะแบบผมติ๊กไหม กดเดินมาเดี๋ยวมันก็มาชนให้นะครับโอ้ใกล้แตกนะอีก 2% นะครับ สวยนะ แล้วก็ต้องตีพื้นที่ไอ้ซับเขาออกนะทำไมต้องตีออกเพราะว่า แบบเนี้ยถ้ามันมีซับอยู่ตรงเนี้ยมันตีตรงนี้ผมได้ไงนี่เห็นไหม ก็ต้องเคาะออกนะครับอย่าเก็บไว้เลยนะจริงบุกไปครับ จงหยกบุกไป สวยนะ นี่ก็บุกไปครับเล่าปีครับ เนี่ย ต้องอย่างนี้นะครับ จงหยกเจ็บล้าด้วย <laughs> เอาล้าก็กลับไปครับนะทหารก็เสียไปประมาณสัก 30% เนาะไม่ต้องยุ่งยากนะครับนี่อันนี้เอาออกนะพื้นที่เปล่านะไม่มีประโยชน์นะครับ เอาทิ้งไปเลยนะ นี่เนาะ เราก็พยายามที่จะตีนะตรงนี้ก็มันอยู่นะเป็นการเก็บสงครามได้ดีเหมือนกันนะครับนี่เก็บคะแนนสงครามนะ ก็ค่อยๆเคาะกันไปครับนะข้างบนก็เคาะครับเขาก็มาตั้งแคมป์อยู่ตรงนี้แหละนะครับนี่ตรงนี้นะมีรถกันมาด้วยอัปเดตได้ไหม อัปเดตได้ครับนี่นะใครจะมาก็ต้องติดรั้วกันมาเวล2อ่ะ <laughs> ก่อนจะถึงค่ายนะครับ นี่เป็นช่องเขาพอดีด้วยนะเนี่ยเห็นไหมสวยเลยตรงนี้นะครับ เนี่ย เป็นปากเขาพอดีเลยนะ ค่อยๆเดินทับไปครับนี่เพื่อนก็กำลังเคาะนะข้างบนก็กำลังเคาะออกไปนะครับแต่พื้นที่เลเวล8นี้น่าจะเคาะยากนะ ไม่ใช่แค่ยากแต่ผมว่ายากจริงๆแหละว่ามันเปลืองทหารนะครับถ้าทหารเรายังเกรดไม่ถึงนะเนี่ยแคมป์ซะเยอะเชียวนะครับฝั่งข้างบนนะอันนี้เดี๋ยวเราปีเอาตีไอ้ตรงนี้ออกแล้วค่อยเอากลับแล้วกันเติมทหารนะครับจะได้แบบว่ามาเดินมา เร็วขึ้นนะไม่ต้องเสียตังเกณฑ์นะครับเอาไปเติมที่เมืองเอานะเมืองเราอยู่ใกล้นะครับ แล้วมาตีเวล7ต่อนะเขาตีเวล9อ่ะ จะไหวไหมเนี่ยผมเนี่ยเวล9ผมไม่น่าจะไหวนะเวล8ผมก็ยังรุ่มๆดอนๆเลย <laughs> เวล8เนี่ยตีแตกไปแค่ ตีเดียวนะอีกตีหนึ่งได้ครึ่งหนึ่งนะครับทหารหมดแล้วนะครับมาดูอันดับกันบ้างครับนี่นะ ชาร์ตส่วนตัวนะใช้ได้อยู่นะครับอยู่หลัก500ไม่เกิน600ถือว่าโอเคนะ ส่วนอันดับลบก็เริ่มไหลลงเรื่อยๆครับเพราะว่าสงครามทำกันอยู่ตลอดนะถ้าเราไม่ได้ลบอะไรกับใครเนี่ยคะแนนเราตกเรื่อยๆครับน่าเสียใจตรงนี้ครับต้องลบบ่อยๆนะครับอิทธิพลพันธมิตรครับโอ้ยนะครับดีวีเยอะกว่านะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ทันครับวันนี้ก็ขอเวลาไปไถป้อมก่อนแล้วกันนะครับ